วันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วยเป็นโจรก็ยอมครับเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อของผมประเทศนี้ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย แต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นผู้ที่จะได้รับการเสนอต่อที่ประชุมในวันนี้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนเดียวที่ยืนยันว่า จะแก้ไข มาตราหนึ่งหนึ่งสอง โดยจะให้สสของพรรค ก้าวไกลเป็นผู้เสนอร่างกฎหมายเอง คุณพิธาได้แถลง และให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศและต่างประเทศเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากประชาชนสิบสี่ล้านคนประชาชนเข้าใจดีเราชัดเจนและโปร่งใส ว่านี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ เราต้องการผลักดันนี่คือคำพูดของคุณพิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล ท่านอ้างว่าท่านต้องทำเพื่อ รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเจตนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ขอเรียนตรงๆว่า ผมและพรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อครับ และเป็นสิทธิ์ของพรรคภูมิใจไทยที่จะไม่เชื่อเพราะสิ่งที่ผ่านมาพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมานั้นทำให้เราเห็นชัดเจนและหลายท่านก็ทราบนะครับ ไม่ต้องเฉพาะผมหรือพรรคภูมิใจไทย ว่า ความคิดในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นยังไงแต่ผมอยากจะถามไปว่าอีกเจ็ดพรรคเนี่ย จะว่าไง นะครับจะว่าไงร่วมรัฐบาลกันมีพรรคร่วมรัฐบาลเสนอเรื่องขึ้นไปแค่นี้แล้วก็บอกว่าเอ้ย นี่พรรคร่วมต้องเห็นเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ <laughs> มันก็ลำบากนะครับผมก็ต้องถามอีกเจ็ดพรรคร่วมว่าว่าไง ท่านจะว่าไงถ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มีการขอแก้ไขท่านจะว่าไงในข้อตกลงร่วมไม่มีก็จริงนะครับ ท่านอ้างสิบสี่ล้านเสียงที่เห็นด้วยกับท่าน ในที่จะให้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ผมเชื่อว่า คนที่ลงให้ท่านสิบสี่ล้านเสียง ไม่คิด ว่าท่านกำลังแก้กฎหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่เป็นสถาบันหลักของชาติไม่ใช่ความมั่นคงของชาติอีกต่อไป ถ้าท่านอ้างสิบสี่ล้านเสียง หลายคนก็พูดกันถึงยี่สิบห้าล้านเสียงที่ไม่ได้เลือกแต่ในมุมมองของผม ผมอยากจะฝากผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐบาลก็ตาม คนไทยไม่ได้มีแค่สิบสี่ล้าน คนไทยไม่ได้มียี่สิบห้าล้าน ท่านต้องเป็นนายก ของคนหกสิบกว่าล้านคนท่านต้องเป็นนายกของประเทศไทย ท่านต้องไม่ได้เป็นนายกหรือเป็นรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่งอันนี้สำคัญที่สุดครับ สิบสี่ล้านเสียงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านอย่านึกว่ามันมากมายมันเป็นพลังจากประชาชนนี่มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราครับแต่ท่านอย่าหลงละเลงคำว่าสิบสี่ล้านเสียง เพราะมันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้ มันเป็นเรื่องที่ ท่านต้องดูแลคนทุกคน และปัญหาคือว่า ความมั่นคงของชาติ ถ้าท่านจะอ้างอย่างนี้มันก็ลำบากครับประเทศไทยผมเรียนด้วยความเคารพครับ คุณพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้เสนอการแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งหนึ่งสองในสมัยที่แล้วแล้ว ท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อครับท่านอดีตประธานรัฐสภาท่านชวนหลีกภัยไม่เห็นด้วยก็ยังมีการที่จะเพราะนั้น ท่านประธานที่เคารพครับกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเขียนไว้ไม่มากแล้วครับอ่านง่าย ผู้ใดดูหมิ่น ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี ท่านบอกว่าท่านแก้ไขไม่ใช่ยกเลิก แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องยกเลิกเรียนด้วยความเคารพครับแต่ผมจะบอกท่านว่าสิ่งที่ท่านนำเสนอ ในการนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ไขครับเป็นการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมไม่อยากจะเอา สิ่งที่ท่านเสนอใน สมัยที่แล้วที่ท่านยื่นนะครับ ซึ่งเอกสารผมก็มีผมเรียนด้วยความเคารพว่าการ ที่ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องที่ถูกแล้วถ้าเราเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากความมั่นคงของชาติ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นส่งเสริม ให้สถาบันเป็นประมุขนะครับ แต่สิ่งที่ท่านทำและแสดงอาการ ต่อสาธารณชนมาตลอด ว่าจุดยืนสำคัญของพรรคก้าวไกลคือการละเมิดการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์พระราชินีและรัชทายาทสสพรรคก้าวไกลหลายท่าน เคยถูกดำเนินคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองสสพรรคก้าวไกลหลายท่านใช้ตำแหน่งในการ ประกัน ผู้ที่ถูกคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผู้ที่หมิ่น นะครับผู้ถูกดำเนินคดีในคดีนี้จะได้รับการสนับสนุน และได้รับการกุ้มชูจากพรรคก้าวไกลอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของสิทธิ์ของท่านครับท่านประธานสภาที่เคารพครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเคยเสนอร่างกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่ายกเลิกความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการ ไม่ให้เป็นความผิดความผิดที่เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไทย อีกต่อไปกำหนด หมวดความผิดขึ้นมาใหม่เป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์และหมวดความผิดต่อพระราชินีและรัชทายาท ผมไม่ทราบว่าพรรคก้าวไกล มอง พระมหากษัตริย์ มองพระราชินีมองรัชทายาทเช่นไร เพราะว่าสิ่งที่ท่านเสนอเมื่อ ครั้งที่แล้วนี่มันเป็นการที่ ยกเลิกนะครับแล้วที่สำคัญ หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ กำหนดโทษจำคุกหนึ่งปีเท่ากับความผิดของบุคคลทั่วไป แต่ที่น่าเจ็บปวดมากกว่านั้นครับ หมิ่นพระราชินี แล้วก็หมิ่นรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการ กำหนดโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน น้อยกว่าน้อยกว่าความผิดที่หมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา นะครับอันนี้มันก็ เป็นเรื่องที่อาจจะเจ็บปวดด้วยความรู้สึกคนที่เทิดทูน หมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการนั้นไม่ถือเป็นความผิดไม่ต้องรับโทษ หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่ถือเป็นความผิดไม่ต้องรับโทษ ถ้าเป็นการกระทำโดยอ้างเจตนาบริสุทธิ์เพื่อประชาชนและสาธารณะ อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยครับ ผมเรียนว่าและที่สำคัญท่านบอกว่า ห้ามหน่วยราชการห้ามคนไทยห้ามผู้อื่นฟ้องให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้องเท่านั้นกับผู้ที่มีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เรียนด้วยความเคารพครับ มันเป็นไปไม่ได้ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มาฟ้องลูกบ้านตัวเองแล้วครับท่านไม่มาฟ้องคนใน คนของท่านหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วท่านลองนึกภาพจับตาต่อไป นะครับผมมองว่าการแก้ไขแบบนี้บอกว่าเป็นการแก้ไขเพื่อดำรงสถานะอันเป็นที่เคารพผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ท่านประธานครับ ผมและพรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อว่าท่านจะปกป้องพระมหากษัตริย์ มิให้ถูกละเมิดในเมื่อท่านจะลดการคุ้มครอง พระมหากษัตริย์และลดโทษให้ผู้ที่ละเมิดพระมหากษัตริย์ รวมไปถึงไม่เอาผิดไม่ลงโทษ ผู้ละเมิดพระมหากษัตริย์ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน อันนี้ครับเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามมาตราหกนะครับองค์พระมหากษัตริย์ทรงสำคัญและอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องหรือพระมหากษัตริย์ในทางใดก็ไม่ได้ ท่านครับ อะไรไม่ว่าครับ อะไรไม่ว่าที่เจ็บปวดมากกว่านั้น ท่าน คืออะไรครับมีการ มีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลว่า ถ้านายพิธา เป็นนายกรัฐมนตรี จะให้นายพิธาไปลงสัตยาบัน ในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างสาระสำคัญว่าสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆถ้าท่านทันที่นี่ที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านจะให้ คุณพิธาไปลงนาม หมายถึงว่าคนนอกประเทศฟ้องในหลวงได้ฟ้องพระมหากษัตริย์ได้ นอกประเทศเป็นผู้พิจารณา ผมเรียนว่าผมก็คงทำใจไม่ได้ หลับตานึกเลยครับพระมหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกะลาหัวพวกเรามาอยู่เนี่ยไปถูกฝรั่งมังค่าสอบสวน มันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและอันตราย เขาประมุขของรัฐไทยก็คือใครครับ ก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่นี่คือประมุขของไทยถ้าท่านบอกให้ฟ้องแล้วทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้น บอกว่าจะให้ไปเซ็นเลย ไปลงสัตยาบันเลยนะครับ ท่านครับ ถ้าท่านมีเจตนาดีนะครับแล้วผมเคยฟัง ขอโทษนะครับจะเป็นท่านเลขาพรรคก้าวไกลเป็นคนพูดว่าการทำอย่างนี้ เป็นการปกป้องสถาบัน การทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ใครมาแอบอ้างสถาบัน ท่านครับ ถ้าท่านจะปกป้องสถาบันต้องไม่ทำแบบนี้ มีครับผมท่านพูดถูกว่า มีผู้มีอำนาจในบางสมัย มาใช้สถาบันแอบอ้างอันนี้จริงครับแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับสถาบันครับถ้าผมจะยกตัวอย่างว่ามีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีอาจารย์ที่ไม่ดีอยู่สิบคนสอนให้ลูกศิษย์เกลียดชังสังคม ถามว่ามันต้องไปไล่อาจารย์ออกครับ ไม่ใช่ไปทุบ มหาวิทยาลัยนะครับนี่ท่านไปทุบมหาวิทยาลัยซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยและท่านก็อ้างว่าพวกนี้เอาในหลวงมาอ้างเอาสถาบันมาอ้าง ผมก็เคยโดนแบบที่ท่านโดนครับ ผมก็ติดคุกยี่สิบสี่เดือน ยี่สิบสองเดือนครับยี่สิบสองเดือนเจ็ดวัน ผมเรียนว่า ไม่ผิด แต่อำนาจรัฐผู้ใช้อำนาจผมก็ต้องยอมรับ ผมก็ไม่ไปคิดล้มกฎหมายอาญาไม่คิดไปล้มตำรวจนะไม่คิดไปล้มใครทั้งนั้นเพราะว่าเขาเป็นกรรมการเขาเป็นผู้รักษากฎหมาย ก็อีกเรื่องแต่ท่านฟ้องเลยครับผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลฟ้องได้ถ้าใครเอาพระมหากษัตริย์มาแอบอ้างเพื่อทำลายคนอื่นทางการเมือง เอาให้ล่วงไปเลยครับ ไม่ว่าเป็นไออีคนไหนไม่ว่าเป็นผบไหนไม่ว่าจะเป็นนายกไหน ท่านเอาให้ ล่วงเลยครับ ผมเห็นด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกการเอาสถาบันเข้ามาอ้างเพื่อทำลายคนอื่น ทำแบบนี้ครับ ไม่ใช่ไปลดการคุ้มครอง ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และองค์รัชกาลท่านครับ ผม อยากจะ พูดไม่อยากจะรบกวนเวลามากมาย ท่านจะแก้ทั้งมาตรา ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้านเมืองนี้จะสงบ บ้านเมืองนี้จะสงบบ้านเมืองนี้จะเจริญ วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมา แล้วครับ ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้อะ ประเทศนี้ ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย ท่านเสนอนโยบาย สองสามร้อยข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง ท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม ท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง ท่านยังไม่ยอมเลยครับ ผมก็จึงอยากจะถามว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวเหรอครับแก้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ ถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไป มันไม่ใช่ครับท่าน มันมีเรื่องที่จะทำทำเรื่องที่ลุงตู่ทำไว้แล้วไม่ดีที่ท่านด่าผมเห็นด้วยทำไม่ได้เยอะแยะหมด ความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ แต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพฤติกรรมท่าน กูไม่ยอม นี่คือจุดยืนกู เหมือนกับทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกล เกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอม มันไม่ใช่ครับท่าน ท่านไม่ต้องไปชี้ที่ใครสองสามร้อยนโยบาย ที่ท่านออกมา ผมว่าหนึ่งถึงสองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะแก้อะไร แต่เขาอาจจะถูกใจนโยบายท่าน เรื่องอื่นๆเขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นความหวังของคนไทยครับ ว่าพรรคก้าวไกลคนรุ่นใหม่จะมาพัฒนาประเทศผมก็แอบรอลึกๆครับ แต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย กูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋ากูต้องทำลาย มันทำไมครับเนี่ยผมไม่เข้าใจ วันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วย แต่มันไม่ใช่ครับพฤติกรรมสิ่งที่หลายอย่าง ถ้าท่านถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น เป็นพันธกิจของท่านเป็นสิ่งที่ท่านก็ต้องทำต้องทำให้ได้ ผม และพรรคภูมิใจไทย และพี่น้องประชาชนอีกหลายคน ก็ถือว่าเป็นพันธกิจของเราเหมือนกันที่จะคัดค้านท่านทุกวินาทีทุกอย่างทุกทาง ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ผมเรียนด้วยความเคารพจริงๆว่า วันนี้สายวันนี้สังคมมองมา ทำไมท่านไม่ดูตัวเองบ้าง ท่านไม่ดูตัวเองบ้างทำไมท่านไม่หยุด ทำไมท่านไม่ลดลง ก้มลงสักนิดสิบสี่ล้านเสียงไม่ใช่เทวดา แต่นั่นเป็นเสียงของประชาชนครับแต่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอก มันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจผมนั่งดูข่าวมา สามสี่ เดือนเนี่ย ผมเรียนด้วยความเคารพว่าเขาบอกว่าฝั่งนู้นฝั่งประชาธิปไตยเอ๊ะแล้วฝั่งผมมาจากไหนวะเนี่ย ผมก็เดินหาเสียงท่อมท่อมท่อมกลัวสอบตกเหมือนกันครับท่าน ไม่ได้ว่าลุงตู่แต่งตั้งผมมาหรือคณะคสชที่ไหนแต่งตั้งผมผมก็เลือกตั้งมาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ฝั่งประชาธิปไตยฝั่งไหนฝั่งโจรเหรอ เป็นโจรก็ยอมครับเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อของผม ผมเรียนว่าผมชาติพันธุ์ครับปู่ผมมาจากต่างประเทศตาผมมาจากต่างประเทศยายผมไทยแท้ ย่าผมไทยเชื้อสายมอญ มานี่ไม่ใช่มีมีเสื่อผืนหมอนใบแบบคนอื่นหรอกครับ อย่างที่ว่าคนจีนมามีสโลงผืนเดียวครับ ไม่มีหรอกสตังค์แต่มาอยู่จังหวัดอุทัยธานี พี่น้องชาวบ้านให้เครดิตในการส่งควายออกต่างประเทศ ได้พึ่งบรมโพธิสัมภาร ของในหลวง ผมเรียนด้วยความเคารพครับ วันนี้ มาเป็นผู้แทน อยู่ดีกินดีกว่าคนไทยแท้ๆอีกเป็นล้านคน นายชาดาเนี่ย ดีกว่าคนไทยแท้ๆอีกเป็นล้านคนแล้วถ้าผมไม่สำนึกไม่รู้กตัญญูต่อแผ่นดินนี้ ผมก็ไม่สมควรเป็นคน ผมเรียนครับว่าบ้านเรามีเจ้าของ สิ่งที่บรรพบุรุษเราทำมามันมากมายเหลือเกินเราอาศัยเขามาอยู่มาขอเขาอยู่ว่าสงครามมันวุ่นวายเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ พม่ามันตี แต่อะไรครับท่าน เขาให้อยู่อยู่ไปอยู่มาไอ้ลูกหลานคนอาศัยจะไล่ลูกหลานเจ้าของบ้าน มันอะไรกัน ผมเรียนเรื่องความเคารพครับ ถ้าไม่ได้พระเมตตาของระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้เลือกตั้งหรอกครับ ท่านไม่มีทางได้ร้อยสี่สิบที่นั่งครับ ผมพูดได้เลยท่านลองไปพม่า อเมริกาช่วยอะไรได้ ทหารมันยิงดิ้นหมด วันนี้เหมือนกันครับประเทศนี้ถ้าไม่มีในหลวงไม่มีสถาบัน ลุงตู่กับลุงป้อมไม่กลับบ้านง่ายๆหรอกครับ <laughs> มีแต่จะลาก เอ็ม พี หก มาเล่นกับพวกคุณ ซึ่งไปแล้วก็ถือว่าโชคดีครับท่าน คือผมถือว่า วันนี้เนี่ยท่านต้องเข้าใจครับผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ หลายคนเตือนผมว่าอย่าพูดแต่ทัวร์ลงผมบอกด้วยความเคารพความคิดใครของความคิดมันแต่เรารักและเคารพกันเราต้องให้เกียรติกันในสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน แต่ที่บ้านผมที่ร้อยกว่าไร่ครับบ้านผม รับรถทัวร์ได้เยอะมาก แล้วแถมลูกสาวมีรถทัวร์สี่คันรถตู้อีกสามสิบคันนะพร้อมส่งกลับหมด <laughs> เรียนนะครับเราคนไทยด้วยกันครับวันนี้ท่านมีส่วนที่จะนำปมในการขัดแย้งสู่บ้านเมืองนี้ ท่านเก็บมันใส่กระเป๋าไว้ไม่ได้เหรอสามร้อยนโยบายเนี่ยไอ้นโยบายหนึ่งเนี่ย แล้วถ้าประชาชนบอกไม่เลือกท่าน โอ้โห ผมว่าสุดยอดแล้วครับ มันอะไรกันครับ วันนี้ ผมขอโทษนะครับขอโทษจริงๆว่าด้อมส้มเนี่ยผมไม่กล้าใช้เพราะอะไรครับเพราะผมไม่รู้แปลว่าอะไรแล้วเออบอก เอฟ ซี อย่างนี้เออนะครับผมเข้าใจ ใครที่เห็นตรงข้ามโดนหมดสวโดนหนักกับเขาหน่อย แต่ท่านไม่ได้ดูตัวเองนะครับ ท่านหยุดตรงนี้แล้วผมบอกท่านเลยนะครับ ผมถามว่า ใครก็รักพ่อรักแม่ตัวเอง ถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ยิงกันระเบิดแน่เมืองเนี้ย ประเทศไทยนี่เลยครับจะยิงกันที่ผายไว้ปวงหมด ผมอาจจะขอเขาว่า ขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว วันนี้เราอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ปกปักรักษาเรามา มันเป็นยังไงย้ายผมไปคิดเลยว่าก้าวไกลอนาคตใหม่เกิดมาเพื่อล้มล้างหรือเปล่า ทำไมฉันไม่ยอมสักนิดถอยสักหน่อยหนึ่ง วันนี้ท่านยืนเด่นชนทุกคนที่ขวางกู ไม่ใช่บุคลิกของผู้นำประเทศ ไม่ใช่บุคลิก ของผู้บริหารประเทศ ท่านต้องทำและบริหารประเทศภายใต้กรอบแล้วท่านทำไปนะท่านเป็นนายกเป็นรัฐบาล ผลประโยชน์ของรัฐบาลไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศอย่างเดียว รัฐบาลเนี่ยมันจะเอาผลประโยชน์เอาตัวรอดให้คณะคอรมออยู่ไปแต่ประเทศชาติชิบหายยังไงไม่รู้ ฝากท่านด้วยครับ ว่า ท่านต้องดูแลประเทศ
ท่านท่านจลาครับด้วยความเคารพครับ
ครับ ครับผม
คำว่า ชิบหายผมอยากให้ถอนครับ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับท่านประธานครับ
ครับ
ไม่รู้หลุดไปยังไงครับถอนครับผมท่านประธานครับ
ครับ ขอให้ท่านถอนครับปัจจุบันครับครับ
ถอนด้วยความเคารพจริงๆครับ มันมันมันเป็นภาษาชาวบ้าน
ครับจะครับจะ
นะด้วยความเคารพขอแล้วก็ขอ
จะจะเชิญคุณชาดาต่อแต่ว่าผม
ขอโทษขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ
ครับในเดี๋ยวขอขอสักนิดหนึ่งครับคุณชาดาครับ
ไม่ได้ขอ ครับ
ก็ท่านอภิปรายก็ดีครับแต่ว่า ประเด็นผมเข้าใจว่าจะ ซ้ำไปบ้างแล้วเพราะนั้นถ้าท่านจะกรุณา ได้สรุป
ครับท่านประธานครับ
ได้ก็ดีครับเพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้กำหนดเวลานะครับผมนั่งฟังอยู่ท่านก็พูดอยู่ในประเด็นแต่บางครั้ง
ครับ ครับ
ในตอนนี้อาจจะไปซ้ำประเด็นที่ท่านพูดตอนแรก
เมื่อกี้ขอโทษจริงๆครับท่านประธานผมขอโทษประธานและขอโทษสมาชิกทุกคนนะ
ได้ได้ครับ ครับเชิญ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 ท่านชาดาครับ
ไม่รู้ตัวด้วยว่าหลุดคำว่าชิบหายออกไปนะ ขอโทษอย่างยิ่งเลยนะครับผมต้องขอโทษหัวหน้ากับเลขาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าลูกพรรคภูมิใจไทยไม่เรียบร้อยนะ เราเป็นพรรคที่มีระเบียบวินัยเรียนท่านประธานครับ
โอ้ย
วันนี้
โทษนะ
สิ่ง
โทษโทษครับท่านท่านพูดต่อได้ครับท่านพูดต่อได้แหละผมกดปุ่มผิด
อ๋อครับผม
ตกใจที่ท่านพูดครับเชิญครับ
ท่านประธานไม่อยากให้ผมพูดต่อผมก็จะไม่พูดนะครับเพราะพูดก็ขึ้นเหมือนกันครับ
ครับท่านพูดได้แต่ว่าขอผมคิดว่าท่านพูดดีแล้วในตอนถ้าท่านสรุปได้ก็จะยิ่งดีมากครับนะครับ
ผมรักสถาบันครับท่าน แล้วที่สำคัญผมเกิดที่เมืองพระชนกกักจักรี พ่อของรัชกาลที่หนึ่งเกิดที่อุทัยธานีครับ ผม พระบาท พ่อของรัชกาลที่หนึ่งพูดแบบชาวบ้านนะครับก็เกิดที่อุทัยธานี ผมเรียนด้วยความเคารพครับวันเวลากษัตริย์มายาวนาน ผมอยากเห็นรัฐบาลชุดนี้แต่งตั้งซะไวๆเป็นซะดูซิจะทำงานได้ไหม นะครับเราต้องให้โอกาสกันทุกคนแต่ ท่านครับ ท่านอย่าไปจุดชนวนให้กับบ้านเมืองนี้ ขอเถอะครับด้วยความเคารพจริงๆเรื่องหนึ่งหนึ่งสองท่านจับเมื่อไหร่ท่านทำเมื่อไหร่วุ่นวายครับ แล้วผมก็ถือว่า เป็นภารกิจของผมและพรรคภูมิใจไทยที่จะต้องให้ระบบ พระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอดด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ